สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันดี เพราะว่าวันนี้แต่ละคนก็มีงานเลี้ยงกันนะคะ วันนี้แนนก็มีคิว จะต้องไปประชุมหลายคิวมากนะคะ แนนแวะมาที่สถานีเอเชียทีวีค่ะ แล้วก็วันนี้นะจะมาคุยเรื่องสเต็มเซลล์สดผลไม้ ซึ่งคนโทรเข้ามาเยอะมากว่ามันแก้อะไรนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยก็คือทำมาจากผลไม้นะ RESVERATROL ของดรวี ทานแล้วแข็งแรงนะ โรคที่หนึ่งวันนี้จะคุยก็คือโรคอัลไซเมอร์ นะคนแก่ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยก็เป็นเยอะ เพราะฉะนั้น ทานเถอะค่ะ เพื่อสุขภาพวันนี้เรามีผู้ยิ่งใหญ่ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ พี่ชัยน้อยรอดอ่ะสวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับ
ค่ะอาป๋าเป็นไงทานแล้วเป็นไง
โอ้ทานแล้ว หลับสบายมากเลย
เหรอ
ฮะร่างกายก็รู้สึก ดีมากเลยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ นี่เพียงแต่ยังไม่หมดกล่องนะ
ไม่แต่ป๋าอายุมากแล้วนะทำไมแข็งแรงยัง
มันเราก็บริหารร่างกายด้วยวันๆฮะ
ความจำเราดีมะเราทานเข้าไปเนี่ย
ก็ ก็ใช้ได้อะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คนอายุรุ่นป๋าเนี่ยบางทีเขาก็มีโรคอัลไซเมอร์นะ
เยอะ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 ครับ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยสเต็มเซลล์ ที่หนู เอามาแจกแจกเนี่ย ทำให้ป๋าดีขึ้นมา
ดีขึ้น
ความจำ
หลายหลายคนดีเพื่อนเพื่อนหลายคนก็ดีขึ้นด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีความจำ ที่กลับมาสู่สมัยเราแข็งแรงเนาะ
ใช่ฮะ
ก็
ทานเถอะฮะได้ดีมากทานนะฮะวันละเม็ดสองเม็ดนะวันละ
ป๋าทานอยู่
สองเม็ดก็พอแล้วเช้าเย็นก่อนนอน
ก่อนนอนก่อนนอนสามเม็ดสิป๋า
อ่ะ อ่ะ
ใช่ใช่
ผมทานวันละเม็ดสองเม็ดเอง
แต่ป๋าความจำดีเนาะ
อ่าครับ
แข็งแรงมารู้สึกกระชุ่มกระชวยกลับเป็นหนุ่ม
ดีฮะ พอพอทานไปแล้วลูกหลับสบาย
อ่ะแล้ววันนี้กระปุกหายไปไหนหมดขายดี
เอาเอาแจกเพื่อนฝูงมันหมดแล้วแหมนี่กำลังจะ เอาใหม่แล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเรื่องหนังไทยป่าว่าไงที่จะให้หนูไปนั่งคุยเนี่ย
เนี่ย ก็เวลานี้จะต้องอัดแล้วรายการ เบื้องหลังหนังไทยหนังกลางแปลงเอ้ยหลายๆงานเลยจะต้อง ออกในเร็วเนี่ยออกทุกวัน
เอองั้นติดตามชมได้ที่ช่องเอเชียทีวีของเรา
อืม ครับ
นะคะอ่ะขอบคุณป่ามากค่ะอ่า
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะคะวันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะคะคุณพิชัยน้อยรอดเนี่ยเธอก็มีผลงานเห็นเราตั้งแต่เด็กนะเดี๋ยวนี้เราเด็กเขาก็ยังไม่แก่ นะ เราก็ ไม่สะดวกตายไม่สะดวกแก่นะคะต้องทาน RESVERATROL ดรวีนะเขาเรียกว่าเป็นสเต็มเซลล์ผลไม้ ซึ่งทำมาจากเบอร์รี่นะคะไม่มีอันตรายเพราะว่าแนนเนี่ยทานอยู่ป๋าเขาทานอยู่เพราะฉะนั้น ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ ก็สนใจนะคะ ช่วงนี้ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคอยากรู้โทรมานะคะ สมองเราจะต้องดีป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะ อันเนี้ยเป็นประโยชน์ของสาร RESVERATROL ของดรวีค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะคุยเรื่องสมองเสื่อมป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะอ่ะพรุ่งนี้นะป่าเนาะ
อืม
เราก็จะมาคุยกัน
ครับผม
นะ กับอีกโรคหนึ่งเขาเรียกโรคไขมัน
ครับ ครับ
เบาหวานความดัน
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ RESVERATROL ดรวีนะพี่นัทนะ แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตนะคะ บริษัท เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะเอ่อเที่ยวเที่ยวฟรีนะ กับคนที่เอ่อมาออกรายการเราว่าใช้แล้วเป็นยังไง ส่งข้อความมาค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Happy Sunday บ๊ายบาย